สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 20 มีนาคม กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้จากคดีฆาตกรรมนักศึกษาหญิงชาวมาเลเซียในปี 2565 จากปัญหาขัดแย้งทางการเงินทำให้ผู้ต้องหาลงมือฆ่านักศึกษาที่มาเรียนในไต้หวัน โดยครอบครัวของเหยื่อเรียกร้องให้ลงโทษประหารชีวิต แต่ทั้งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ตัดสินจำคุกตลอดชีวิตต่อมาศาลฎีกาสั่งให้พิจารณาคดีใหม่ และวันนี้ศาลสูงสุดกลับคำตัดสินให้ลดโทษเหลือจำคุก 18 ปี 10 เดือน ผู้ต้องหาที่ถูกคุมขังเดินทางมาฟังคำพิพากษาด้วยตัวเอง คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อ 2 ปีก่อน เขาก่อเหตุฆาตกรรมสาวชาวมาเลเซียที่มาเรียนในไต้หวัน เนื่องจากทะเลาะกันเรื่องเงิน เดิมทีศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่ศาลสูงสุดมีการพิจารณาคดีใหม่ และเปลี่ยนโทษเป็นจำคุก 18 ปี 10 เดือน เพราะพิจารณาว่าผู้ต้องหาเข้าข่ายการมอบตัวจึงได้รับการลดโทษ ทนายฝ่ายผู้เสียชีวิตย้ำว่าผู้ต้องหาฆ่าคนโดยเจตนาและควรได้รับโทษประหารชีวิต แต่ศาลกลับลดโทษทำให้เกิดกระแสถกเถียงมากมายในสังคม แต่คดียังคงสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ เมื่อไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุสุนัขพิทบูลกระโดดออกจากรถไปกัดคนขี่มอเตอร์ไซค์ทำให้เทศบาลกรุงไทเปต้องยึดสุนัขตัวดังกล่าวเอาไว้ และเกิดการถกเถียงในสังคมว่าสุนัขตัวนี้ควรไปหาคนรับเลี้ยงต่อ หรือควรการุณยฆาตทั้งนี้ในปี 2564 เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันในเมืองซินจูและพิงตง มีคนถูกสุนัขพันธุ์นี้ทำร้ายจนเสียชีวิต แต่หลังได้รับการฝึกฝนใหม่ ปัจจุบันถูกส่งต่อให้เจ้าของใหม่เรียบร้อยแล้ว
เจียนซือสุนัขพันธุ์พิทบูลที่เคยดุร้ายและเข้าถึงยากบัดนี้สามารถให้อาหารและลูบตัวได้แล้ว ย้อนกลับไปในปี 2564 เจียนซือเคยก่อเหตุทำร้ายเพื่อนเจ้าของจนเสียชีวิต ช่วงแรกที่ถูกส่งไปที่ศูนย์คุ้มครองสัตว์เมืองซินจูมันจะเห่าไม่หยุดเมื่อมีคนเข้าใกล้ หลังได้รับการฝึกฝนเป็นเวลานานจึงถูกส่งไปยังสถานรับเลี้ยงสุนัขเอกชนทางภาคใต้เพื่อดูแลต่อไป
通常它对陌生人或是陌生的动物都会具有攻击性，它一定是要有一个自己的庭园啊，要足够的空间，避免其他动物的这个干扰。
ในปีเดียวกันที่เมืองพิงตงก็เกิดเหตุสุนัขพันธุ์พิทบูลชื่อทอทำร้ายเด็กชายจนเสียชีวิต สมาคมคนรักสุนัขได้สังเกตพฤติกรรมของมันและพบว่าแท้จริงแล้วมันเป็นมิตรกับผู้คน จึงช่วยหาบ้านให้ใหม่โดยมีเงื่อนไขสำคัญคือครอบครัวที่รับเลี้ยงต้องไม่มีเด็กอายุต่ำกว่า 10 ปี
其实它非常亲人，它也不咬狗，觉得它是有送养机会的。
ปัจจุบันไต้หวันมีสุนัขขึ้นทะเบียนทั้งหมด 3,974 ตัว โดยนครเกาสงมีจำนวนมากที่สุดที่ 502 ตัว ซึ่งทั้งหมดเป็นสุนัขที่เลี้ยงโดยบุคคลทั่วไป ส่วนที่เหลืออีก 11 ตัวอยู่ที่ศูนย์พักพิงสัตว์ สุนัขพันธุ์พิทบูลที่กระโดดออกจากหน้าต่างรถและทำร้ายผู้ขับขี่จักรยานยนต์บนท้องถนนถึง 2 ครั้งเมื่อช่วงที่ผ่านมา ได้ถูกเทศบาลกรุงไทเปยึดตัวไว้แล้ว ชะตากรรมของมันจะเป็นอย่างไรเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากสาธารณชน กระทรวงเกษตรกล่าวว่าสุนัขที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวจะถูกประเมินเพื่อพิจารณาว่าสามารถฝึกได้หรือไม่ ก่อนตัดสินใจว่าจะทำการการุณฆาตหรือหาผู้รับเลี้ยง ขณะที่กลุ่มอนุรักษ์สัตว์ระบุว่าปัญหาสุนัขทำร้ายผู้อื่นเกิดจากเจ้าของสุนัขต้องมีความสามารถในการจัดการที่เพียงพอจึงจะสามารถป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกได้
อิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังแรง ส่งผลให้ในเช้านี้พื้นที่ราบอย่างเมืองซินจู อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 5 องศา แม้ว่าอากาศจะอุ่นขึ้นในช่วงกลางวัน แต่ที่ภูเขาชีหลายเมืองควาเหลียนกลับเกิดเหตุสลด เนื่องจากมีคนเสียชีวิต1ราย และอีก 16 คนติดอยู่บนภูเขาที่มีหิมะตก นอกจากนี้เขตเจียนฉือในเมืองซินจูมีรายงานว่ามีคนป่วยเพราะอากาศหนาว บางคนหอบหืดกำเริบ เป็นไข้หวัด และโดนไฟลวกจากการก่อไฟให้ความอบอุ่น
เมื่อวันที่ 17 มีนาคม นักปีนเขาชายวัย 58 ปีหายตัวไปท่ามกลางหมอกหนา ขณะปีนเขาเส้นทางชีหลายตงหลิงในฮวาเหลียน หลังค้นหาหลายชั่วโมงเจ้าหน้าที่พบเสียชีวิตแล้ว ขณะที่นักปีนเขาที่ไปด้วยกันอีก 16 คนติดอยู่ที่บ้านพักบนเขา นอกจากอุบัติเหตุนักปีนเขาที่ฮวาเหลียนแล้ว ประชาชนในตำบลเจียนซือเมืองซินจูซึ่งเป็นภูเขาสูง ยังประสบปัญหาหายใจลำบากเนื่องจากอากาศเย็น บางคนหอบหืดกำเริบหรือเป็นหวัด บางคนบาดเจ็บขณะก่อไฟเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ส่งผลให้เจ้าหน้าที่สถานีอนามัยในพื้นที่รับมือแทบไม่ทัน
从台南出发，夜冲，半夜就冲来了。
ในช่วง2วันที่ผ่านมาภูเขาเหอฮวนซานและอี้ซานถูกปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลน โดยอุณหภูมิในพื้นที่ยังคงลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง สำนักงานบริหารอุทยานแห่งชาติอี้ซานจึงขอเตือนประชาชนว่าหากไม่มีอุปกรณ์ที่เหมาะสมควรหลีกเลี่ยงการขึ้นเขา
上山务必携带冰斧、盐盔、冰爪。那如果没有这些装备，请不要上山。
เครื่องจักรกำลังกวาดหิมะเนื่องจากตอนนี้ที่ภูเขาอี้ซานมีหิมะหนาสะสมทำให้ค่อนข้างลื่น การเดินทางเสี่ยงอันตรายจึงขอเตือนประชาชนหากไม่มีความจำเป็นควรหลีกเลี่ยงการขึ้นเขาเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
เข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวสับปะรดที่กวนเมี่ยวนครไทหนาน แต่ปรากฏสภาพการสินค้าขาดตลาดเพราะความต้องการซื้อเพิ่มสูงขึ้น สาเหตุสำคัญมาจากปัจจุบันกล้วยมีราคาสูง ในขณะที่สับปะรดมีคุณภาพดีและราคาย่อมเยากว่า จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก อีกไม่กี่วันสับปะรดพันธุ์โกลเด้นไดอะมอนด์ผลโตเหล่านี้จะพร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว ปีนี้ความต้องการซื้อพุ่งสูงสุดในรอบหลายปี เนื่องจากสภาพอากาศและพายุไต้ฝุ่นทำให้ผลผลิตของฝรั่งและกล้วยลดลง ส่งผลให้ราคาผลไม้เหล่านี้แพงขึ้น ในขณะที่สับปะรดอยู่ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวทำให้ราคาถูกกว่าและคุณภาพดี จึงได้รับความนิยมจากผู้บริโภค หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เข้ารับตำแหน่ง มีการตัดสินใจชะลอการให้เงินช่วยเหลือระหว่างประเทศเป็นเวลา 90 วัน ซึ่งมาตรการนี้ส่งผลกระทบต่อหลายประเทศที่พึ่งพาเงินช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากสหรัฐ โดยเฉพาะลูกหลานผู้ลี้ภัยและแรงงานต่างชาติที่หนีสงครามมาอาศัยอยู่ตามชายแดนไทยเมียนมา
อำเภอแม่สอดซึ่งอยู่ติดกับชายแดนไทยเมียนมา มีโรงเรียนขนาดเล็กใหญ่หลายแห่งที่จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือลูกหลานของผู้ลี้ภัยและแรงงานต่างชาติให้ได้รับการศึกษา โดยหลายโรงเรียนได้รับทุนสนับสนุนจากสหรัฐ
援助这些学校的资金都是来自美国的援助。
สำนักงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐ
美国国际开发署对外援助的预算中，总共有3900 万美金是用来帮助缅甸相关组织推动保护人权、人权民主、以及人道支援等工作。
ได้จัดสรรเงินทุน 39 ดอลลาร์สหรัฐเพื่อสนับสนุนองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเมียนมาในการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนประชาธิปไตยและการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
但就在这一项暂缓补助措施上路后，流亡在边境的脆弱族群
แต่หลังจากที่เงินช่วยเหลือถูกชะลอก็ทำให้พวกเขาได้รับผลกระทบโดยตรง
首当其冲。这间学校里总共有135位学生跟7位老师，而这间学校的总经费有超过20%是来自美国援助的资金。
ဒီဘယ်လိုပြောမလဲအလှူရှင်နဲ့ပဲအဲ့လိုမျိုးတည်ဆောက်နေရဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော်နည်းနည်းတော့အခက်အခဲရှိနိုင်ပေါ့။သမီးလည်းအဲ့လိုမျိုးအခက်အခဲဖြစ်တာဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘက်တွေမှာအဲ့လိုတကယ်အကယ်လို့ပေါ့နော် border တွေပိုင်းမရှိတော့ဘူးအဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်သမီးလည်းဒီဘက်မှာကျောင်းတက်ရတာအခက်အခဲဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်အိမ်နဲ့ဝေးပြီးတော့လည်းအဲ့လိုမျိုးကျောင်းလာတက်ရတာဆိုတော့အဲ့လိုအဆင်မပြေမှုတွေဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့။
常年受到战火摧残的缅甸国家
ประเทศเมียนมาที่ได้รับผลกระทบจากสงครามมายาวนาน
千疮百孔，但就在泰国边界的年轻世代是缅甸完蛋前景的一道曙光。
จนเยาวชนที่อาศัยอยู่ตามชายแดนไทยกลายเป็นแสงสว่างเดียวของอนาคตที่มืดมิด
天真无邪的笑容象征着无穷的希望。
รอยยิ้มที่ไร้เดียงสาของพวกเขาคือสัญลักษณ์ของความหวังอันไม่สิ้นสุด
小朋友学习知识的这道门，若因此而被关闭，他们的未来很有可能就此。
หากประตูแห่งการเรียนรู้ของพวกเขาถูกปิดลงพวกเขาอาจหลงทางและสูญเสียอนาคตไปโดยสิ้นเชิง
公视国际新闻记者杨志。
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ